กรองไปไม่มีทางเข้า ไม่มีเจอ
ไปดูอาหารนี่ยังมีอะไรบ้าง
ไม่ได้ดู
แล้วถ้าเขาต้ม
ไป เรียกพี่นัทต่อสิ
ไม่เอา
นี่มีต้นไม้สีด้วยลูก
ก็เคยเห็นตั้งนานแล้วแม่ไปเรียกพี่นัทตกสิ
นี่พี่นาโตะมาแล้ว เวลาถ่ายคลิปอ่ะ
เดี๋ยวให้
อีก200 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เขามีวิ่งไม่ใช่เหรอ งานวิ่งอะไรบางแสนนะ อะไรนี่
ถั่วให้ลิงไง
เดี๋ยว เอาไหม ถือโทรศัพท์ดี
กล้วยอ่ะที่มันกับมาบรรลุประตูนักอ่ะเนี่ย ลิงอ่ะ
ๆอะไรเนี่ยคันนี้เนี่ย
วาย
อีก600 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ไง
เด็กๆ กิ๊กกิ้ว อุ้ย
ไปถ่ายรูปไหมกัน
อุ้ยอ่ะ
เดี๋ยวตอนลงอ่ะอย่า
มันไม่มีเนี่ย
ไอพวกที่เป็นพวงกุญแจนะอย่านั่นนะมันชอบแย่งไป
เคยเห็นคนติดต่อคนลิงแย่ง
โอ้ย
ตรง ยังไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ลง ทำไมอ่ะ
หมานี่ก็โอ้โห
ไม่หลบด้วย
ไม่ใครจะกล้าลงวะลิงทั้งนั้นเลย
แน่นอนนะ
อุ้ยมันเกาะหลังรถกระบะ
โอ้ยมันก่อนรถอะล
มันเกาะหลังรถกระบะ
ู ก
มันเกาะหลังรถกระบะ
โอ้ยติดรถไหมก็มันเกาะล่ะ
เมื่อกี้มันเกาะรถกระบะ หน้าลิงนะมัน เกาเขา
มันกินกล้วยอ่ะเราก็ไม่กล้าเปิดกระจกนะ
เมื่อกี้ไอ้ลิง
Hello Hello
ออกไป
Hello แล้วก็สงสารมันนะ
ใช่ ลิงจ๋อ
หรอก
กิ้งก่าไอคิวเนี่ยแหละ
เขาจิ้งก่ามาสิ งูสักจริงอะไร
เออ
ไม่ถ้าบางทีเนี่ยก็คงจะชนแม่งหมดอะ
ชนได้ชนลิงตายเลย
ชนลิง
อย่าลืมชูนิ้วกลาง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่
เขาเขียนอะไรกัน
ก็ลงแล้วไง
เอ้า
ก็วนขึ้นมาใหม่เดี๋ยว
ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยลิงอยู่ข้าง
ฮะ
ก็มา
เดี๋ยวระวังนะ มันเป็นหลุมเว้ย
มันไม่ใช่ไง
เอาถ่ายสิ ถ่ายสิ ถ่ายรูปไง
ไม่ใช่
อุ้ย ถ้าดูอย่างเงี้ยน้ำใสมากเลยนะ
นี่ถ่ายมุมเนี้ยสวย
หมดแล้วเนาะ
ไม่ใช่ของเราแล้วกัน
นี่ค่ะ จุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ ไป ขึ้นมา ทะเล น้ำใส
จริงเหรอ
มันก็น้ำใสอยู่นะเนาะ
แต่พอลงไปมันขุ่น
ไม่ใช่เมื่อวานคุณ
ลิงด้วย
ไม่มีลิงไป
ถ้าเราก็ไว้ข้างบนล่ะ
ไม่มีลิงไปเดินลูก
เราจะไปดูข้างบนสุด
ลิงมันอยู่ข้างบนนู้น
ไหน
นู่น
โอ้ย เจอตัวนึง
เฮ้ย ทะเล โอ้
ใส น้ำใสจริง
ใสแต่เค็ม
ถ้าเราเอาทรายไปขยี้นะมาผสมน้ำมันจะขุ่น โอ้ ก็หนูเคยได้ยินว่าถ้าแมลงคอง เอาอะไร
เดี๋ยวพี่โผล่หน้ามาหาแม่ได้ไหม จุดชมวิวเขาสามมุก
หนูกลัว
มันไม่มีตรงนี้ มันไม่มาด้วย ว้าว
ไม่จริง
ทำท่าสวยๆเหมือนพี่เขาได้ไหม
แล้วป๊าป๊าเอาตกเอง
โอเค ไม่เป็นไร
น้องเป็นคนชอบโกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหก
ไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ยมีเรือด้วยน้อง
เอาไปยืนไปเข้าเฟรม
ทำไม ถ้าพี่หกแล้ว
โอเค
ถ้าพี่
แล้วมันทะลุ